ดอกลำโพงมือหนึ่งนะครับ ของใหม่มือหนึ่ง เข้าประจำการเรียบร้อยนะครับ เป็นของยี่ห้อไหน มาลุ้นกันนะครับ อันนี้ส่งตรงนะครับ ของถึงตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ช่วงค่ำๆนะครับ วันนี้ก็วันที่ <coughs> อะไร ที่ 8 ผมนี่ วันที่ 8 นะครับ พฤษภาคม 2568 นะครับ ร้านสมจัน ซาวด์ เปิดให้บริการตามปกตินะครับ มาแล้ว 20 ดอกนะครับ โอ้ โลโก้คุ้นๆไหมครับ โลโก้คุ้นๆบ่พี่น้อง ของใหม่มือหนึ่งครับผม รุ่นยังนี่ 12 SL นะครับ ดอก 12 นิ้วนะครับผม มา แกะให้เบิ่งเลย ว่ามันสิเป็นหน้าตาแบบใดนะครับ เป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับ มาแล้วครับ เป็นของ IBA นะครับ หรือว่าเป็นของ iba รุ่น 12 SL2 นะครับ 12 SL2 นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นของบริษัท iba นะครับ ผลิตและจัดจำหน่ายดอกลำโพงนะครับ ถือว่าเป็นตัวนี้เป็นที่นิยมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถแห่เครื่องเสียงกลางแจ้งเวทีดนตรีสดนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นบริษัทค่ายดังอีกค่ายหนึ่งนะครับ เอา แกะออกมานะครับ เอามาดูข้อมูลกันก่อนนะครับ อันนี้ frequency แม่นบ่ เขาเอิ้นไว้อยู่ เอา ค่าความต้านทาน 6 โอห์ม อันนี้ 300 วัตต์ แล้วก็ maximum 450 วัตต์นะครับ ดังได้ถึง 96 dB นะครับ อันนี้ frequency range ตอบสนองความถี่ตั้งแต่ 200 จนถึง 1,000 เฮิรตซ์นะครับ voice 75.5 มิลนะครับ แม่เหล็ก แม่กึด 180 อันนี้ voice 3นะครับ 75 มิล voice 3 อ่ะ แกะออกมาแล้วนะครับ นี่ดอกโครงหล่อนะครับ เป็นดอกโครงหล่อของไอบ้านะครับ ด้านหน้าเป็นโลโก้ของไอบ้านะครับ IBA โอ้ หน้าดอกแข็งมากเลย แม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กก็อย่างใหญ่เลยนะครับ ส่ำฝ่ามือเลยครับพี่น้องนะครับ หนา ตัวนี้ voice 3นะครับ สไปเดอร์หนึ่งชั้นนะครับ ดอกโครงหล่อนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,550 บาทนะครับ 1,550 บาท ไม่รวมค่าส่งนะครับ มีประจำการแล้วนะครับ 1,550 บาท ไม่รวมค่าส่งนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทาง หรือว่าโซนอีสาน โซน ประเทศไทยส่วนไหนก็ได้นะครับ หรือว่าค่าส่งเก็บปลายทางได้นะครับ โอนเฉพาะตู้ดอก ราคาดอกลำโพงมานะครับ ก็ส่วนค่าส่งก็เก็บปลายทางได้นะครับผม หรือว่ามารับเองที่ร้านได้เลยนะครับ อยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็ถือว่าเป็นดอกลำโพงที่นิยมกันอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ดอก 12 นิ้วไว้ 3 นะครับ เป็นของ iba ตรงนี้ก็จะเป็นกราฟนะครับที่โรงงานเขาเขียนมาให้ เป็นกราฟตอบสนองความถี่ตั้งแต่ 200 จนถึง 1,000 อยู่ใส่ละนี่ครับประมาณนี้นะครับ กราฟก็อยู่ประมาณนี้จากตรงนี้นะครับ ตอบสนองตั้งแต่ 200 จนถึง 1K ก็คือ 1,000 เฮิรตซ์นะครับผม 1,550 บาทเท่านั้นนะครับผม อ่ะแกะให้ดูกันเลยนะครับ ประจำการเรียบร้อยเป็นสินค้าใหม่มือหนึ่งนะครับ สวยๆงามๆงามๆเลย อ่ะประมาณนี้นะครับผม สติกเกอร์สีเงินนะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีดำเขียนว่า iba 500 วัตต์ ในกล่องทำไมเขียนไม่เหมือนกันกับสติกเกอร์ 300 วัตต์ maximum อยู่ที่ 450 วัตต์ เอ้า ก็ประมาณนี้ตีไว้ 500แหละครับ ก็จะ 400 ปลายๆถึง 500 วัตต์นะครับ ถ้าวัดออกมาก็ประมาณนี้นะครับ ดอกโค้งงอนะครับ โอ้งามนะ เป็นตัวล็อกอย่างดีเลยนะครับ สวยนะครับนี่ตัวนี้ถือว่าออกแบบมาสวยดอกละ 1,550 บาทเท่านั้นนะครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับ สนจิตสนใจก็ 0650945779 นะครับ มาแล้วนะครับของใหม่มือหนึ่งนะครับ เป็นของค่าย iba นะครับผมสนจิตสนใจ 0650945779 นะครับ 0650945779 นะครับ